พี่ๆนักข่าวยกมือนะครับ ถ้ายังไม่ได้ภาพนะครับ ไม่งั้นผมจะปล่อยจุดต่อไปเลยนะครับ
โอเคฮะแต่มารับเลยมารับเลยอ่ะ ยื่นแต้วโอเคครับ อ่ะแต้วครับ พี่ครับ
ก็สวัสดีผู้ว่า จังหวัดสุราษฎร์ธานี สุราษฎร์ธานีนะคะ แล้วก็ท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านค่ะ ที่ให้การต้อนรับในวันนี้ค่ะ ทีมมวยเราก็รู้สึกยินดีและอบอุ่นมากนะคะ ที่ได้มา ที่เกาะสมุยอีกครั้งค่ะ แต้วที่ได้รับเหรียญรางวัลในโอลิมปิกครั้งนี้แต้วก็รู้สึกดีใจค่ะ ที่ได้ทำตามความฝันของตัวเอง และความฝันครั้งนี้ของแต้วก็มันไม่ใช่ ไม่ใช่ของแต้วแค่คนเดียวค่ะ มันก็คือของคนไทยทุกคนที่ส่งแรงเชียร์แรงใจให้แต้วในโอลิมปิกครั้งนี้ค่ะ แต้วก็ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะ ที่ส่งแรงเชียร์แรงใจให้ทีมมวย และทัพนักกีฬาไทยในโอลิมปิกครั้งนี้ค่ะ ก็มีบ้างที่เรากดดัน แต่ว่าเราขึ้นไปบนเวทีเราต้องอยู่ในเกมและทำหน้าที่ ก็อยาก กลับบ้านไปหาทางครอบครัวค่ะ ตอนนี้กับอาหารก็หนูก็เป็นคนอีสานหนูก็อยากกินกับข้าวทางภาคอีสานนะคะ เพราะว่าไม่ได้ ถึงรสชาติข้าวอีสานนานแล้วค่ะ ก็ขอฝาก แฟนกีฬาชาวไทยทุกคนนะคะ ที่ขอขอบคุณที่ส่งแรงเชียร์แรงใจให้ทัพนักกีฬาไทยในโอลิมปิกครั้งนี้เพื่อคว้าเหรียญ